มาอ๋อนี่ใช่แม่ตะเคียนไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกๆคนเลยนะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานพอสมควรเลยนะพี่ นี่ก็จะพาพี่เนี่ยมาตามหานางตะเคียนนะพี่ก็ ที่ตรงเนี้ยน้องเบสเนี่ยเคยมาแล้ว เคยมาแล้วก็มาขอหวยครับพี่มาขอหวยแล้วก็ เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดอะเหมือนว่า PFC ที่เขาได้ดูคลิปเนี่ยนะดูคลิปน้องเบสเนี่ยเขาไปเหมือนว่าแทงหวยหรืออะไรเนี่ยแล้วเขาได้รางวัลมาด้วย ได้เงินมาด้วยพี่ได้เยอะมากผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้ถามน้องเบสนะวันนี้ผมก็เลยจะมาพิสูจน์นะผมว่าพิสูจน์แล้วมาตามหานางตะเคียนที่น้องเบสเนี่ยเคยมาหานะพี่ไม่รู้นะครับว่าจะเจออย่างที่น้องเบสเจอหรือเปล่านะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ละตอนนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมกันที่เดินทางเข้าหมู่บ้านเพื่อตามหานางตะเคียนนะครับพี่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะตอนนี้อากาศคือหนาวมากเลยพี่แล้ววันนี้ผมก็ <coughs> ขอไปพี่ครับวันนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวเนาะ รอบๆผมก็จะเป็นป่าแต่ไม่รกมากมันจะมีทางเดินลงไปนะพี่นะผมก็จะลองเดินลงไปไม่รู้นะว่าอยู่ไกลหรือเปล่านะพี่น้องเบสก็ได้บอกทางผมมานะ ไปพี่เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ไปครับพี่เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะก็เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะบอกพี่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนมันเป็นคล้ายๆพี่เห็นตรงนี้ไหมครับ ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนที่ล้างอะพี่ที่บริเวณนี้ก็คือ มีเจ้าของนะครับพี่แต่ว่าเหมือนว่าจะแบบเจ้าของนานๆจะเข้ามาทีนะ โอเคนะ นี่นะต้นไม้เยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะรกนะคือที่ที่ผมอยู่เนี่ยคือไม่ได้อยู่ในป่าลึกหรือว่าอะไรนะพี่ก็ อยู่ติดบนเขานะแล้วก็เป็นหมู่บ้านแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยคือจะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านก็ไม่ได้นะพี่นะเพราะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ห่างไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะครับพี่ แล้วก็เป็นต่างหมู่บ้านที่เราเนี่ย แป๊บนึงนะพี่คือบอก อาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะพี่นะเป็นหมู่บ้านที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้มานะแล้วก็ที่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมานะครับผม นี่นะ คือหน้าหนาวในลมเนี่ยพัดตลอดนะ อันนี้คือตอนเที่ยงนะครับพี่ๆแต่ก็อากาศเนี่ยยัง หนาวมากเลยนะ วันนี้เราจะมาตามหานางตะเคียนแล้วก็ถ้าผมเนี่ย มีโชคหรือว่ามีวาสนากับเขาเนี่ยผมจะลองขอเลขกับเขาดูบ้างนะเพราะว่าผมเห็นพี่ FC เนี่ย ได้ดูคลิปน้องเบสแล้วก็ได้เอาเลขที่น้องเบสได้เนี่ย ไปแทงหวยนะแล้วเขาก็ถูกด้วยนะพี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะน่าจะเป็นแสนได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่นะ ผมวันนี้ก็เลยจะลองมาขอเลขเด็ดเขาดูนะเผื่อว่าจะได้กับเขาบ้างนะพี่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ครับพี่ตอนนี้เราก็เดินทางมาสักพักนึงนะคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะ ถึงแล้วนะพี่เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ผมว่ามันไม่ได้กว้างมากนะเดินมาสักพักคิดว่าน่าจะถึงแล้ว ตอนนี้ก็ ท่ามกลางต้นยูคานะพี่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมาเจอเหมือนว่าจะเป็น เหมือนกระต๊อบหรือว่าที่พักผมไม่รู้ว่าสถานที่แห่งเนี้ยเขาอาจจะเคยสร้างเป็นรีสอร์ทหรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ให้พี่ดู ไม่รู้ว่าพี่มองเห็นไหมอยู่หลังๆเนี่ย ยูคาเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มีข้างหน้าผมก็มีเหมือนว่าคล้ายๆกับบ้านหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าเหมือนมันจะสร้างไม่เสร็จนะ แล้วผมจะถ่ายให้พี่ดูนะครับผม นี่นะครับ คล้ายๆกับบ้านหรือว่าที่นั่งเล่นอะไรสักอย่างนะพี่แต่ว่าเหมือนมันจะ สร้างไม่เสร็จนะพี่นะ นี่นะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าลักษณะมันเป็นแบบ มันจะบอกเหมือนบ้านมันก็ไม่เชิงนะครับผมเหมือนจะเป็นที่นั่งเล่นอะไรสักมากกว่านะพี่ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะผม ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่นะนี่ก็เป็นที่นี่เหมือนกัน ครับผม ไปตรงนู้นอีกที่หนึ่งครับพี่ดู นู่นก็มีนะเป็นที่นั่งเล่นนะ ก็อย่างที่บอกไปนะผมว่ามันไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านแต่ว่ามันอาจจะแบบ กันธุรกันดารนิดหนึ่งนะพี่นะ ที่ตรงนี้อาจจะธุรกันดารนิดหนึ่งเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่นะ เขาก็ทิ้งร้างไป นานพอสมควรเลยนะดูจากสภาพร่องรอยเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะดูดิ พวกเถามุ้งเถาไม้เนี่ยขึ้นเยอะมากเลย หลังคานี่ก็ดูดิ ทรุดโทรมหมดแล้วนะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะพังเมื่อไหร่นะครับพี่ นี่นะ ข้างล่างนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นห้วยนะพี่เพราะว่าเหมือนผมได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ ร่องน้ำร่องแบบนี้เป็นร่องน้ำนะ นี่นะครับผม แต่รกมากครับพี่ เหมือนว่า คนไม่ได้มา แบบเจ้าของเขานานๆจะมาทีนะผมไม่รู้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสถานที่แห่งนี้น่ะ เขาอาจจะเคยแบบตั้งเป็นรีสอร์ทหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงแบบล้มเลิกไปนะครับผม ไปครับพี่เอ้ย เหมือนเราจะ เจอแล้วนะพี่ใช่ป่ะ ไปดูนะว่าใช่ป่ะนะพี่แต่ว่าต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย น่าจะเป็นต้นไทรหรือต้นโพนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะ อ๋อ น่าจะใช่ครับพี่ เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับผม ใช่ป่ะไม่รู้ น่าจะใช่นะ เหมือนมีเสื้ออะไรแขวนเอาไว้ด้วยนะครับพี่ นี่นะพี่ ลักษณะคือต้นแบบ ต้นใหญ่มากครับพี่ ลักษณะของเขาคือต้นแบบกิ่งก้านเยอะมากเลย แล้วก็มีเหมือนเสื้อที่น่าจะเป็นน้องเบสเนี่ย มาถวายนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูรอบๆกันนะ นี่ก็เหมือนจะมีรอยฟันด้วยนะพี่ ตรงนี้คนทำไร่กันเยอะนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนจะมีไร่ด้วยนะ ข้างหน้าเราก็เหมือนมีไร่คนด้วย แต่ผมไม่เคยมาเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนั้นก็มีผ้าสีนะผูกเอาไว้ มานี่เลย เดี๋ยว แต่ตอนที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอหรือว่าอะไรที่มัน เกี่ยวกับนางไม้หรือว่าอะไรเลยนะพี่นะ ที่รู้คือตรงนี้มันจะมีแบบ มีไร่อันนี้ก็จะเป็นไร่ตรงนู้นก็เป็นไร่เหมือนกันนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะรกพอสมควรเลย โอเค เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะมา นั่งรอนะพี่นะผมจะรู้ว่าจะมีอะไรออกมาให้ผมเห็นหรือเปล่านะพี่นะ วันนี้เนี่ยตั้งใจจะลองมาขอ เลขเด็ดกับแม่นางตะเคียนดูนะดูที่ว่าเราจะ ได้หรือเปล่านะพี่ แต่ว่าต้นของเขาเนี่ยใหญ่มากเลย โอเค ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำด้วยนะพี่ โอ้โหแต่ต้นนี้ก็ มันโดน อย่างว่าพี่มันผุพังตามกาลเวลานะผม มันก็มีโดนเจาะโดนกินบ้างเนาะ เนี่ยอันนี้คือลูกของต้นไทรนะพี่ เขามีลูกด้วยนะ ลูกเขาจะลูกเล็กๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งดูนะครับผมนั่งรอดูที่ว่าเราจะเจอ ปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ วันนี้ก็ถ้าเจอท่านจริงๆก็ตั้งใจจะมา ขอเลขเด็ดจากท่านนะครับผม นี่ครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงบางอย่างนะแล้วตอนนี้คือลมแม่งแรงมากเลย พี่ได้ยินไหม เหมือนผมจะโดนเล่นแล้วครับพี่ เสียงดังจากข้างหลังต้นไม้นี่นะ เสียงจากข้างหลังเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วพี่ ผมโดนแล้วพี่ เขาจะแกล้งผมละ เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ พี่ครับ ตอนนี้เหมือนผมจะโดนเล่นแล้วนะ เหมือนเขาจะ ไม่รู้นะว่าเขาจะแกล้งผมหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมได้ยินเสียงเขาชัดมาก ผมไปเหยียบอะไรโดนเขาหรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนเขาจะแกล้งผมเลยอะ มีอะไรขยับอยู่มั้ยพี่ เดี๋ยวผมทำการ ไหว้ขอขมาเขาก่อนดีกว่านะเพราะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะ มาแค่แบบแกล้งผมนะไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายผมหรือว่าอะไรนะ เขาแค่เหมือนจะแกล้งผมอะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไหว้อะไรเขาก่อนนะเพื่อที่ว่าให้เขารู้ว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่าลบหลู่เขานะ อันนี้คือแบบอันนี้คือนิ่งแล้วนะลมเริ่มนิ่งละ เดี๋ยวจะมาไหว้เขาก่อน ครับพี่เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้ขอขมา แม่นางตะเคียนนะแต่ก่อนอื่นที่ผมจะบอกก็คือ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนเนี่ยมาฟันไล่นะผมที่ตรงนี้คือไม่ใช่ในป่าหรือว่าอะไรนะพี่นะมันคือในป่าแต่ไม่ใช่ป่าลึกหรือว่าอะไรนะ มันเป็นสถานที่ที่สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะผมแต่ก็อาจจะแบบกันดารนิดหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนเนี่ย กำลังฟันป่าหรือว่าฟันไล่ของเขาอยู่นะไอ้ต้า เสียงมาจากที่ข้างบนนู้นนะที่ที่ผมถ่ายให้พี่ตอนแรกคือมันจะรกๆนิดหนึ่งนะ อ่า เป็นสถานที่ที่มันมีคนอาศัยอยู่ไม่ใช่ป่าลึกหรือว่าอะไร แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นแบบคนละเขตกับ สิ่งที่ที่ผมอยู่นะครับผมพอที่ที่ผมอยู่รู้สึกว่ามันก็มีคนนะเพราะว่ามีต้นไม้ตายมันมีคนแต่ว่า นานๆคนอาจจะเข้ามาที่หนึ่งนะ พอดูจากสิ่งปลูกสร้างที่รอบๆแล้วเนี่ยคือมันผุพังมาเยอะมากแล้ว ก็ตอนนี้คือผมไม่ได้อยู่คนเดียวผมรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีคนอยู่กับผมด้วย อย่างน้อยเราไม่เห็นตัวเขาเราก็ยังได้ยินเสียงนะว่า มีคนอยู่ที่แถวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการกราบไหว้ขอขมาท่านกันนะเผื่อว่าท่านเนี่ย จะให้อภัยเราแล้วก็อาจจะให้เลขเรามานะก็คือมานี่คือหวังเลขล้วนๆเลยพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะมา เริ่มกันเลยพี่ โอเคครับพี่ตอนนี้ก็ กราบไหว้ขอขมาเขาเสร็จแล้วนะ ก็รู้สึกว่า มันน่ากลัวเหมือนกันนะพี่นะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเหมือนกันรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนมันมีบางอย่างเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆเราตลอดเลยนะ ถือว่าน่ากลัวนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่มาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะ เจอหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะแต่น้องเบสมาต้องบอกว่าน้องเบสมาที่นี่เนี่ย น้องเบสเจอน้องจินดาก็เจอนะพี่นะแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเบสเนี่ย ได้เลขกลับไปให้พี่ FC เนี่ย ได้อันนี้ด้วยนะพี่ได้เลขเด็ดกลับไปให้พี่ FC ได้ รู้สึกว่าเสี่ยงโชคกันด้วยนะแล้วก็ได้โชคกลับมาจริงๆนะวันนี้ผมมาก็คือกะจะมาขอเลขกับเขาแบบจริงจังเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมที่มาเหมือนกันนะพี่ ก็ คิดว่าวันนี้ถ้า ผมคิดว่าวันนี้ถ้าได้เลขกลับไปเนี่ยก็อาจจะซื้อพวกผ้าหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยมาให้เขาด้วยนะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า อากาศเย็นมากเลยพี่ เสียงอะไร พี่ได้ยินเสียงไหม เสียงหายไปแล้วนะพี่นะ ครับ ครับ
เขามาทำอะไร
ครับ
เขามาทำอะไร
มาขอนี่ใช่แม่ตะเคียนนะครับ
ใช่
ใช่แม่ตะเคียนใช่ไหมครับ
ใช่
จะ มาขอเลขครับจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
ไม่
มาขอเลขครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรก ครับ ผมมาขอเลขเฉยไม่ได้มาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีมาเลยครับ
ข้าไม่ให้
อ้าวทำไมครับ น้องเบสยังได้ไปเลย
ไม่มีของอะไรมาให้ข้าเลย
ไม่มีของอะไรมาให้ท่านเลย เหมือนเขาจะคุยอะไรกัน
ข้าไม่ให้เจ้าหรอก
ทำไมล่ะครับ
ข้าไม่มีอะไรมาให้เจ้า
ผมไม่มีอะไรมาให้ท่านท่านเลยไม่ให้เลขผม
ใช่
วันนี้ผมรีบมาด้วยครับก็เลยไม่ได้พกอะไรมาเลย
มาครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งจะมาครับผมเพิ่งจะครั้งแรกเห็นน้องเบสเขามา เห็นมากราบไหว้ท่านผมก็เลยอยากจะลองมากราบไหว้ท่านดูครับผม
ข้ายังไม่ให้เจ้าหรอก
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยมาวันหลังนะ
ได้ ผมขอตัวก่อนครับเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนเลย ครับ ผมดูอะไร ไหน
เสียนะ มันเป็นยังไงนะ
ไหนอ่ะ
ดูไปดิ
ไหน ที่เหมือนมีเสียง เขาให้ผมฟังข้างในนะพี่นะ ฟังเสียงข้างในต้นไม้ เขาบอกเหมือนมีคนอยู่แล้วผมก็ได้ยินเสียงมันมีคนอยู่ ข้างในต้นไม้จริงๆนะ เหมือนมีคนเยอะมากคุยกันอยู่หัวเราะกันอยู่อะพี่ เขาเข้าไปแล้ว มันมีคนอยู่ในต้นไม้แล้วเขาแบบ เสียงผู้หญิงทั้งนั้นเลยพี่ มีแต่เสียงผู้หญิงที่อยู่ข้างในนะ แล้วเหมือนเขาคุยกันอะ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่มาเหมือนกันนะแล้วก็เขาบอกว่า เขามาให้อะไรผมทั้งนั้นนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้นำอะไรมาแลกกับเขาเลย แต่วันนี้ผมรู้นะว่าจริงๆอะถ้ามาเนี่ยต้องแบบ นำของมาถวายท่านนะแต่ก็คือแบบ อยากจะลองดูไงพี่ อยากจะลองดูว่าถ้าผมไม่เอาอะไรมาเนี่ยเขาจะยอมมาให้อะไรผมหรือเปล่า ปรากฏว่าคือเขาไม่ให้อะไรผมนะ ถ้าผมไม่เอาอะไรมาแลกเขาก็จะไม่ให้อะไรผมทั้งนั้นนะพี่ ก็ ถือว่าวันนี้ก็ได้อะไรหลายอย่างเลย แล้วต้นไม้ต้นนี้ก็คือ ไม่ได้มีแค่สองต้นที่อยู่นะ คือผมได้ยินเสียงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็หลายคนเนี่ยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้เป็นเสียงผู้หญิงล้วนเลยไม่มีเสียงผู้ชายเลยพี่ วันนี้ก็ผมบอกแล้วว่าจะขอตัวกลับน่าจะต้องกลับแล้ว เพราะว่าวันนี้ถ้าอยู่ต่อก็น่าจะ ไม่ได้อะไรแล้วนะพี่นะ เอาไว้วันหลังผมกลับมาเนี่ยจะ ลองนำของกุ้งของกินนั่นแหละมา ให้ท่านเผื่อท่านเนี่ยจะลองให้บางสิ่งบางอย่างกับผมดูนะ ไปครับพี่ได้เวลากลับแล้วเนาะ วันนี้ก็คืออยากจะมาลองดูนะครับพี่ ก็ มาลองขอหวยดู จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นหวยหรือว่าอะไรเลยนะ แต่ก็คือเห็นน้องเบสเนี่ยเขาได้ แล้วก็พี่ FC เขาก็ได้นะวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาลอง ขอหวยดูแล้วถ้าเจออย่างเงี้ยอาจจะแบบ ถ่ายให้พี่ FC ให้ดูนะก็เลยลองมาดู ลองมา ถ่ายมาลุ้นดูแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้เอาของอะไรมาให้เขาเขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยเต็มใจจะต้อนรับเราสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือน ว่าเราเนี่ยไปเสียมารยาทเขาเนี่ยเพราะว่าเรามาแบบโดยที่ไม่เอาอะไรติดไม้ติดมือมาเลย ประมาณนี้นะพี่นะ ก็ถือว่าเป็นความสภาพของผมแต่ผมก็ตั้งใจที่จะไม่เอามาเองแหละเพราะว่า อยากจะลองดูไงว่ามันจะ ถ้าเราไม่เอาอะไรมาให้เลยอะแล้วเรามาขอเขาเนี่ย เขาจะให้หรือเปล่าปรากฏว่าคือเขาไม่ให้นะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเนี่ยเราจะลองเอาของ ของที่มันแบบยังไงอะของน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยขนมอะไรเงี้ย มาให้เขานะ เผื่อว่าเขาเนี่ยจะยอมให้อะไรเราเป็นสิ่งตอบแทนนะ จริงๆผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากก็คือจะ ผมหวังแค่จะมาถ่ายให้พี่ FC ได้ดูแค่นั้นเองนะ โอเคเดี๋ยวแต่วันนี้ก็ อาจจะต้องกลับนะเพราะว่าร่างกายผมยังไม่ค่อยแข็งแรง สักเท่าไหร่นะพี่นะตัวนี้พูดแค่พูดนี่ก็คือ เหนื่อยมากๆละ อาจจะพูดแบบวนไปวนมามั้งอันนี้ต้องขออภัยพี่จริงนะพี่นะ โอเคเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนพี่เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะกลับมาที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ